จะมาเจาะเสริมรูปจมูกที่ร้านนะครับผมเขาจะใส่เป็นห่วงเลยนะครับ ไม่รู้เขาเป็นห่วงใครหรือเปล่านะครับ ผมเขาจะเจาะเป็นห่วงนะครับเขาจะเจาะข้างไหนนะข้างนี้นะครับผมมาดูกันครับ
ข้างขวา
มาดูว่าเขาจะร้องไหมครับคนนี้ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ใส่เป็นห่วงนะครับ นะครับน้องเขาเนี่ยครับใส่เป็นห่วงครับจมูกครับนี่ครับ นะครับ สัมภาษณ์น้องเขาหน่อยความรู้สึกเป็นไงบ้างครับเจาะใส่ห่วงจมูก
ก็ เจ็บนิดนึง
นิดนึงนะครับ
นิดนึงพอทนได้ค่ะ
ทนได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ